สวัสดีลูกค้าค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้าท่านมาชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3608 ปี 54 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดันแล้วก็ไถดูค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาดันแบบดุๆเลยค่ะวันนี้ คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆค่ะ ลูกค้าเครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีสวยค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดดันหน้าผานพวนตาช้างค่ะ คันนี้ยางหลังสวยค่ะ ยางหลังประมาณ 80% ยางหน้าก็ประมาณ 65% ค่ะลูกค้า ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ เครื่องดีค่ะ คันนี้เครื่องดีมากค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 36 แรงม้า ใช้งานมาแล้ว 2,000 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ 2,000 ชั่วโมง เล่มเอกสารครบค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ คันนี้ 289,000 บาท พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ด้วยค่ะลูกค้าในราคานี้เลย เช็คให้ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้า เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ สั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ โทรหาแม่ค้าเลยที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่หาคูโบต้า L3608 อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้าเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะเสียงเดิมๆเลยค่ะเสียงเดิมเลย เสียงนิ่มค่ะ ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะทางร้านไม่มีเงินผ่อนนะคะขายสดอย่างเดียวค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3608 ปี54ไปแล้วนะคะ สวยมากคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆค่ะเครื่องเก็บปั๊มดีค่ะสีเดิมทั้งคันเลยคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะผานพวน 22x5 อีโปค่ะ คันนี้เดิมค่ะลูกค้าแม่ค้ายังไม่เก็บงานเลยค่ะใช้งานมาแล้ว 2,000 ชั่วโมงค่ะคันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,000 ชั่วโมงและเอกสารครบค่ะ ยางสวยสีเส้นเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ค่ะสามารถโทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098-2601158 หรือว่าไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะสามารถสั่งจองออนไลน์ค่ะผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะมัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะลูกค้าส่วนที่เหลือเก็บจ่ายปลายทางได้เลยค่ะจ่ายปลายทางกับสไลด์ได้เลย แม่ค้าก็ ลูกค้าโอนจองมาแม่ค้าก็เก็บงานให้ค่ะเช็ค ซีลสีล้อลูกหมากลูกปื้นปรับสภาพให้ค่ะลูกค้าให้สวยงามแล้วก็ พร้อมใช้งานเลยเช็คจุดรั่วซึมให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมดกองเช็คน้ำมันไฮเช็คซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะระบบไฟ คือรถออกจากร้านคือพร้อมใช้งานเลยอะค่ะลูกค้า คันนี้ก็เป็นคูโบต้า L3608 เครื่องยนต์3สูบปี54ค่ะเล่มเอกสารครบเลย ร้านเปิดทุกวันนะคะลูกค้าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมา test รถก็สั่งจองออนไลน์ได้เลยค่ะ หรือว่ามาไม่ถูกค่ะลูกค้า add ไลน์แม่ค้าเลยเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะร้านก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะอยู่ติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีถัดลงมา100 เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยหาไม่ยากค่ะติดปั๊มแก๊สค่ะลูกค้า ค่ะวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3608 ปี54เพียงเท่านี้ค่ะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดแล้วก็น้ำท่วม ขอบคุณมากๆค่ะ